กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่า ในชีวิตเขานั้นก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน จนบ่ฮู้ว่าความสุขแม่นหยัง และมื้อหนึ่งเขาก็ได้ตั้งคำถามขึ้นกับตัวเองว่า เราทำอะไรอยู่ เราทำไปเพื่ออะไร ทำไมเราไม่มีความสุขเลย ในชีวิตผมทำแค่ นอน ทำงาน กิน ทำงาน แล้วก็นอน โอ้พระเจ้า ชีวิตมีเพียงแค่นี้เหรอ ช่วยบอกข้าที ว่าข้าต้องทำสิ่งใดถึงจะมีความสุข บอกผมมาทีพระเจ้า อย่าให้ผมโมโหนะ โอ้ไม่มีใครตอบผมเลย ผมท้อมาก ผมเครียด ชีวิตเราเกิดมาทำไมวะจอย ทำไมเกิดมาแล้วต้องไม่มีความสุขอย่างนี้ด้วย มันเพราะเหตุใดกัน
จอยว่าเธอมีปัญหานะ คือบ่หาเฮ็ดแนวใหม่ใหม่เบิ่งล่ะ จั่งสิรู้ว่าตัวเองมักสิ่งใด
ผมพยายามทำแล้วนะจอย แต่ผมก็ทำมันไม่ได้
เฮ้ย อย่าสิฟ้าวใจร้อน ทุกอย่างมันก็ต้องได้ใช้เวลาแหละ
ผมเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโต ยังไม่พออีกเหรอ
ตั้งแต่เล็กจนโตไม่สำคัญหรอก สำคัญที่ว่าเราคิดได้เมื่อไหร่ต่างหาก
ผมคิดไม่ออกจริงๆ
เออนะ กลับมานอนคิดก่อน อย่าสิฟ้าวตัดสินไวหลาย
เมื่อได้ยินแนวนั้นกี่เซาก็ได้กลับมานอนคิดว่าสิเอาแนวใดต่อไป ผมสิเฮ็ดหยังดีได้น้อบาดนี้ ปลูกผักบ่ ปลูกผักก็บ่แม่น เลี้ยงสัตว์เดะล่ะ เลี้ยงสัตว์ก็บ่ใช่ คันสิลงทุนเหรียญคริปโตก็ว่าบ่มีเงินซื้อ โอ้ยเนาะ ชีวิตกู ในชีวิตเฮ็ดเป็นอย่างเดียวก็มีแต่ตัดไม้ หรือว่าสินำมาแกะสลักดีบ่ล่ะ แกะสลักเออ เป็นความคิดที่ดีเดะล่ะ อย่างน้อยมันก็เคียงคู่กับสิ่งที่เราถนัดเดะล่ะ เมื่อยี่เซาคิดออกก็เริ่มลงมือเฮ็ดทันที เขามุ่งมั่นและตั้งใจ เฮ็ดอย่างสุดฝีมือ ในที่สุดมันก็สำเร็จ ถ่ายไว้หลายๆอัพลงโซเชียลก็คือสิมีคนสนใจอยู่เด้ หั้นเด้น่ะ เว้ายังบ่ทันขาดคำก็มีคนทักมาแล้วเว้ย สั่งหน่อยห้าพันออเดอร์ ฮะ ห้าพันออเดอร์ เฮ้อ นี่แหละความสุขของกู ในที่สุดเขาก็ประสบผลสำเร็จ ก็คนสิรวยมันสวยบ่ได้ นี่แหละความสุขที่ผมตามหามาดน เขาเฮ็ดเวียกของเขาอย่างมีความสุข เฮ็ดตลอดเวลาบ่หยุดบ่ยั้ง แต่ในที่สุดเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น เออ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  ห้าพันออเดอร์ หายไป ผมฝันไปบ่นี่ สุดท้ายแล้ว ความสุขของผม มันก็เป็นเพียงความฝัน แต่ก็อย่าเถอะนะ ถึงสิเป็นความฝัน แต่มันก็เฮ็ดให้ผมหาคำตอบได้ว่า ผมมีความสุขกับหยัง และผมก็จะทำมันให้ดีที่สุด